ทุกคนรอหนู เออ ไปเปิดร้านหมูกระทะแล้วกันนะคะ หนูคุยกับพี่ออมไปแล้ว <laughs> หนูไปเปิดร้านหมูกระทะกันนะคะ ทุกคนจะได้มาเจอหนูแล้วก็นั่งกินข้าวกับหนูไงคะทุกคน หนูว่าคิดถึงบรรยากาศอย่างนี้มากเลยค่ะ อยากหนูใฝ่ฝันเหมือนกันนะคะ ว่าหนูอยากมีภาพบรรยากาศอย่างนี้สักครั้งในชีวิต <laughs> หนูอยากกินหมูกระทะกับทุกคน <laughs> แบบคุยกับพี่ออมอะไรเงี้ยว่าเออถ้าแบบวันหนึ่งแบบ จะทำอะไรกันดีอะไรเงี้ยแบบหาอะไรทำด้วยกันไหมอะไรเงี้ยก็คงเป็นอาจจะหาอะไรทำในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วที่คิดกันแบบตลกตลกครั้งแรกเลยก็คือหมูกระทะ <laughs> เพราะว่าเจอกันก็ต้องกินหมูกระทะตลอดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะดีนะทำอะไรที่เราชอบอะไรเงี้ย สนใจมาสมัครเป็นพนักงานครับใช่อยากทำแบบอยากทำร้านหมูกระทะที่มันแบบวิวดีๆอะไรเงี้ยอาหารอร่อยแบบน้ำจิ้มเด็ดอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อหมูแบบอร่อย โอ้ยฝันเนี่ย <laughs> คิดอยู่ <laughs> คิดภาพแปลนร้านแล้วเนี่ย <laughs> ขอเป็นหุ้นส่วนด้วยได้ไหมคะได้เลยค่ะทุกคนหนูไม่มีทุนอยู่พอดีเลย <laughs> ซื้อหุ้นส่วนสักร้อยชีวิต <laughs> จะได้กำไรไหมทุกคนว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้เพราะว่าร้อยร้อยหุ้นใช่ไหมเดี๋ยวก็ชวนคนนู้นคนนี้มาจนจนมีกำไรเองแหละ ถูกไหมเพื่อนเยอะ ร้อยคนร้อยเพื่อนร้อยกลุ่มโอ้มาก็โอเคละ แยกหม้อให้พี่ด้วยนะพี่กินหมูไม่ได้ได้ก็เราก็ขายเป็นแบบเออมีทะเลอะไรอย่างนี้มีเนื้ออะไรอย่างนี้ เออเลิศไหม ตั้งชื่อร้านอะไรดี <laughs> ตั้งชื่อร้านว่า รักไม่ควรมีคนเดียว <laughs> รักควรมีหลายคนนะ ร้านหมูกระทะ หมูควรมีหลายหม้อเฮ้ยไม่ได้ <laughs> อืม <laughs> คิดไม่ออก <laughs> มีพี่มีพี่มินเป็นคามิจะได้กินฟรีไหมครับ <laughs> รอวันที่ร้านแบบว่าเจริญรุ่งเรืองก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้กินฟรี <laughs> เราต้องโชว์หลักฐานนะว่าเป็นคามิน้องจริงๆอะไรอย่างงี้เป็นคามิพี่วินจริงๆนะคะอะไรอย่างงี้ โชว์หลักฐาน <laughs> แล้วก็มายื่นให้ดูถึงจะได้กินฟรี แต่ต้องในวันที่ร้านอยู่ตัวได้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวขาดทุน เอาปลาเผาด้วยนะคะพี่ชอบใช่หนูก็ชอบเหมือนกันหนูอยากให้มันมีหมดเลยแบบปลาเผาส้มตำอะไรอย่างเงี้ยข้าวหมูย่าง <laughs> หิวเองหรือเย็นนี้เราจะสั่งแก๊ป กินส้มตำดีค่ะทุกคน ไม่ได้ต้องกินของในตู้เย็นให้หมดก่อนเดี๋ยวมันเสีย <laughs> ไม่เป็นไรอีกหลายวันเดี๋ยวหนูได้กินแน่นอนอ่ะเพราะว่าแม่ไม่อยู่ <laughs> หมูหลายกระทะ <laughs> ร้านหมูหลายกระทะเออก็ ก็ดีนะ <laughs> ก็มันก็เรื่องจริงว่าหมูหลายกระทะ หมูกระทะหลายใจเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ชอบดี หมูกระทะหลายใจอ่ะ แล้วก็คนมาแหลกกับคนมากินนะไอ้เต้าไอ้เต้าหมูหลายใจ ไอ้เต้าหมูกระทะหลายใจอย่างเงี้ย <laughs> อุ้ย มีคนบอกว่า นึกว่าพี่เบนยืนเท้าเอวย่างปลา <laughs> ได้อยู่นะ ฉันว่าฉันทำได้ <laughs> ชื่อร้านอยากกินหมูกระทะกับเธอหุยน่ารักนะ เออเออเออน่ารักอ่ะ เปิดแถวไหนดีคะ อุ๊ย ต้องทำเลแบบ จริงๆแถวแถวคอนโดพี่ออมก็ก็เลิศอยู่ <laughs> จริงๆแถวบ้านนี้ก็ได้นะเพราะว่าแบบว่าคนก็เยอะแล้ว พูดถึงอ่ะก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องไป survey คู่แข่งกันไหมเอาไปกินหมูกระทะ <laughs> บอกบูมสั่งหมูกระทะมากินดีกว่า คือทุกวันนี้มันมีหมูกระทะที่หนูชอบกินมากอยู่อุ้ยแต่มันมีชื่อร้านหนูไม่ควรจะบอกใช่ไหมทุกคนงั้นหนูไม่บอก <laughs> หนูจะบอกแค่ว่ามันมีหลายสาขา <laughs> แค่เนี้ย รู้ไหม มันมีหลายสาขาแล้วน้ำจิ้มมันก็อร่อยมากค่ะทุกคนแบบมันเป็นตาแซ่บมากเลยอะแบบชอบมาก แถวบ้านนี่ก็มีแต่ยังไม่เคยกินสาขาแถวบ้านเลย ย่างด้วยมันหมูอะทุกคน <laughs> ใช่หนูคิดว่าหมูกระทะมีคนบอกว่าต้องทำน้ำจิ้มให้อร่อยหนูคิดว่าหมูกระทะมันเด็ดตรงที่แบบน้ำจิ้มเนี่ยแหละสิ่งที่จะทำให้เราอร่อยที่สุดก็คือน้ำจิ้มหมูอะไม่เท่าไหร่ ถ้าหมูไม่ได้แย่แบบแย่เกินอ่ะหนูว่ามันก็กินได้สำหรับหนูอะถ้าเกิดน้ำจิ้มคือที่สุดมันก็คือที่สุดแล้วมันคือไปไหนไม่รอดก็คือต้องกินร้านนี้ น้องๆยกเตาพี่ด้วยนะ <laughs> ยังไม่ได้ขายค่ะทุกคน <laughs> ฮะสโลแกนหมูหมูทะหลายใจส่งหลายที่ไม่อร่อยไม่คืนเงิน ไม่อร่อยไม่คืนเงิน เอออืมก็ดีนะไม่คืนไม่คืน <laughs> ต้องชวนจีจี้มาหุ้นด้วยหนูว่านะเจ๊งก่อนเนี่ย <laughs> ชวนเพื่อนมากิน ชวนเพื่อนมาเปิดเปิดเปิดเอ้ยหิวข้าวกินกินแล้วทุกคนแต่ละคนนี่โอ้โห I love หมูกระทะเจ๊ง <laughs> เจ๊งก่อน <laughs> น่าจะได้หุ้นกันทั้ง บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม แบบเพื่อนออกมาทำอะไรเดียวเปิดร้านหมูกระทะกันนะ <laughs> เราต้องเปิดร้านคู่กับขมิ้น เฮ้ยใช่เดี๋ยวชวนขมิ้นด้วย โอ้เยอะละ <laughs> ส่วนเยอะ มันส่วนเยอะแล้วนะคะทุกคน ไม่เป็นไรเยอะๆดี เป็นความแบบการันตีความมั่นคงของร้านค่ะ <laughs> มีเวทีตลกด้วย หนูจะให้ทุกคนอ่ะขึ้นไปเล่นบนเวทีตลก <laughs> อยากจะขึ้นไปร้องเพลงก็ได้ อยากจะขึ้นไปทำการแสดงก็ได้ อยากจะขึ้นไปเต้นคุกกี้ก็ได้ แล้วแต่เลย <laughs> หารกันเหลือคนละสามพันต่อเดือน <laughs> เป็นไปได้แล้วเงินก็คือแบบเนี่ย ที่กินกินกันเองแหละ <laughs> มีคนบอกว่าขอให้ ไอ แอล เปิดร้านหมูกระทะสาขา บี เอ็น เค เอาไม่ได้ เขามาแย่งธุรกิจหนู <laughs> แล้วหนูจะทำอะไรกินนะ <laughs> นี่คือเป้าหมายหลังจากที่สมมุติเออหนูก็แบบแก่แล้วเต้นไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วนึกมีไอแอมทำแล้วหนูทำอะไรกินนะ <laughs> ให้แอมทำแล้วหนูทำอะไรอ่ะ <laughs> มันไม่ได้ <laughs>